เคสนี้ลูกค้าส่งตัวเรือนมาแจ้งว่าตัวปุ่มกดมีปัญหา รวมถึงอยากเปลี่ยนกรอบสายใหม่ แต่ลูกค้าอยากได้อะไหล่ตรงรุ่นเดิม เราก็เริ่มเลยครับไม่รอช้า เมื่อเปิดฝาหลังมาแล้วเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าสนิมกินฝาหลังแล้ว ก่อนเราจะถอดกรอบนะครับเราต้องถอดเม็ดมะยมออกก่อน สิ่งที่เราได้เห็นหลังถอดกรอบมานะครับคือเชื้อรานะครับเต็มไปหมดเลย ก่อนใส่กรอบใหม่เราดำเนินการทำความสะอาดเรียบร้อยและเช็คดูให้ครบถ้วนว่าสะอาดแล้วทุกจุด ซึ่งกรอบสายที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับเป็นกรอบสายตรงรุ่นเดิม ลูกค้ามั่นใจเปลี่ยนกับเราเพราะเราใช้กรอบสายแท้แน่นอน รับรองตรงรุ่น กรอบของรุ่นนี้มีสองชิ้นนะครับ จะมีกรอบด้านในและด้านนอก ซึ่ง part อะไหล่แยกกัน หลังจากที่เราวางซีลยางและเคลือบน้ำยาเสร็จแล้วนะครับ และใส่เม็ดมะยมแล้ว เราก็มาทำการ test นะครับว่าเม็ดมะยมใช้ได้ปกติไหม ถ้าเม็ดมะยมใช้ได้ปกตินะครับ ตอนเซฟเวลานะครับ เราจะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเมืองที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้เม็ดมะยมใช้ได้ปกตินะครับ จากนั้นเราก็ใส่สายกลับเข้าไปนะครับ บอกเลยครับเปลี่ยนกรอบสายเสร็จเหมือนได้เรือนใหม่กลับมา เคสนี้บอกเลยถูกใจลูกค้าแน่นอนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเปลี่ยนกรอบสายแท้นะครับทักหาเราสิครับ ลองท่านได้กรอบสายแท้แน่นอน